โอละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่เมื่อเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอว่าดึกแล้วนะ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือน
นาฏศิลป์ คือศิลปะการฟ้อนรำที่บรรพบุรุษได้ประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยความประณีตบรรจง และถ่ายทอดออกมาจากจิตวิญญาณ จากรุ่นสู่รุ่น หากเราใส่ความรัก ความเข้าใจ ความอ่อนหวาน นุ่มนวลลงไปในนาฏศิลป์ สิ่งที่เราถ่ายทอดออกมา ย่อมสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจในตัวเรา หากจะเปรียบกับชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราปฏิบัติต่อสิ่งที่เรารักด้วยความเข้าใจ ความอ่อนหวาน นุ่มนวล ผลที่ออกมาก็ย่อมออกมาดีเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ผลที่ออกมาจะดีไปเสียหมดทุกอย่าง เพียงแต่ขอให้เราระลึกไว้เสมอว่า สิ่งที่เราได้ทำนั้น มันเป็นสิ่งที่ดี และเราได้ตั้งใจทำมันอย่างดีที่สุดแล้ว จำไว้นะนวล หืม กลิ่นไหม้อะไรน่ะ นวล ไปดูซิ
คุณ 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 มายืนทำอะไรตรงนี้
เออพอดีว่าข้ามายืนสูบยาสูบน่ะ
แม้ คุณพักนะคุณพัก
ที่นี่มันใช่ที่จะมาสูบยาสูบไหมรู้ไหมว่าเหม็นไปทั่วเลย
ไม่เห็นอกเห็นใจอีปริกเล ย
อืม ได้ได้
ยังยังยังไม่หยุด ปิกก็ไม่ได้อยากเป็นกว้างขวางคอหรอกนะเจ้าคะ งั้นปิกไปละ
นั้นฉันไปนะ
อืม เฮ้ยเดี๋ยว เราแอบหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ต้องทำยังไง
คุณก็ต้องเลิกสูบยาสูบได้แล้ว เพราะผู้หญิงส่วนมากไม่ชอบผู้ชายที่สูบยาสูบ
เออเออเออได้ได้ได้ ปิ๊ก ปิ๊ก อีปิ๊ก
ค่ะคุณหลวง
พอดีว่าช่วงเนี้ยเจ้าไม่ต้องนำยาสูบเข้ามาให้ข้าแล้วนะ
เจ้าค่ะ
แล้วพอดีว่าข้าต้องเลิกสูบยาสูบข้าต้องทำเช่นไรดี
โอ้คุณหลวงเจ้าขาของอย่างนี้นะเจ้าค่ะ อยู่ที่ใจเลยเจ้าค่ะ เชื่อปริกค่ะ
อืม ได้ได้งั้นเราจะ พยายามเลิกแล้วกัน อ้าวท่านเปรม
อ้าวว่าไงท่านคิดจะพักข้ามียาสูบใหม่ท่านสนใจไหม
ไม่เป็นไรอ่ะข้าเลิกแล้วล่ะ
อ๋องั้นก็ได้งั้นเจอกันนะโชคดี
อ่ะฮะโชคดีเจอกัน
ลาก่อน
ครั้งสุดท้ายแล้วนะนวล พรุ่งนี้แสดงแล้ว ทำให้เต็มที่นะ
ขอบคุณค่ะ
นวล นวล
เฮ้ย พัด
เออพรุ่งนี้ก็แสดงแล้วสิ
ใช่ เรายังไม่ค่อยมั่นใจเลย
อืมไม่เป็นไรงั้นเราเป็นกำลังใจให้
นายมาทำอะไรตรงนี้
อืมพอดีว่าเราจะมาบอกเรื่องวันนั้นน่ะ เธอจำได้ไหม
อืม จำได้
อืมผู้หญิงคนนั้นน่ะ ก็คือเธอนะ
อืม พัก ตอนนี้อ่ะแค่เรื่องเรียน เรื่องกิจกรรม เราก็มากพอแล้ว เราไม่มีเวลาจะมาสนใจเรื่องนี้หรอก เราขอโทษนะ แต่ว่าเราก็ยัง เป็นเพื่อนกันได้นะ
อืม ได้ได้
งั้นเราไปก่อนนะ
ถึงแม้ว่าความรักของผมในครั้งนี้ จะไม่ได้ลงเอยด้วยความสมหวัง แต่เธอได้เข้ามาทำให้คนอย่างผมรู้จักรักใครเป็น เธอเป็นเหมือนสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของผม เธอได้ให้รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ มิตรภาพที่จริงใจ และเธอก็ได้สอนให้ผมรู้จักคำว่ารัก รักที่บริสุทธิ์สดใส และเธอก็ได้ทำให้ผมกลับมารักและดูแลตัวเองอีกครั้ง
และเธอไม่เคยห่าง คอยส่องทางให้มองเห็น ปลอบโยนให้เยือกเย็น เป็นบทเพลงให้ผ่อนคลาย ให้วันนี้ ได้มีจุดหมายทุกท้อเพียงใด ยินเสียงเธออยู่ทุกเวลา อยู่ไกลสุดฟ้า ถึงท้องทะเล ยังชัดเจนอยู่ทุกเวลา อยู่ไกลสุดฟ้า ถึงท้องทะเล ยินเสียงเธออยู่ทุกเวลา อยู่ไกลสุดฟ้า ถึงท้องทะเล ยังชัดเจนอยู่ทุกเวลา